สวัสดีครับ วันนี้บายสีก็จะมาเสนอ Berserk ep สอง ก่อนจะไปฟังบายสี spoil เนี่ยนะครับ ก็อยากจะรบกวนเพื่อนๆนะครับ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่ง กด Subscribe นะครับ แล้วก็มาคอมเมนต์ใต้คลิปกันเยอะๆนะครับ เพื่อให้เรามีชุมชนเอาไว้แลกเปลี่ยนเรื่องเกี่ยวกับการ์ตูน Berserk นะครับ เพราะว่าดูในอนิเมะกับอ่านในมังงะเนี่ยนะครับ มันจะมี feel แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยต่างๆเนี่ย มันจะค่อนข้างต่างกันพอสมควรนะครับ โอเคครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปฟังบายสี spoil Berserk ep สอง กันดีกว่าครับ ครับ เนื้อเรื่องเนี่ยฮะใน ep สองเนี่ยเป็นเนื้อเรื่องที่ต่อจาก อี พี แรกนะครับ หลังจากที่กัตเนี่ยได้เดินทางออกมาจากปราสาทโคคาแล้วเนี่ยนะฮะในระหว่างทางเนี่ยก็มีแต่ฝูงวิญญาณชั่วร้ายนะครับ เข้ามาโจมตีกัตตลอดทางเลย ซึ่งขณะนั้นเนี่ยก็เป็นเวลาเดียวกันกับที่แพ็คเนี่ยได้ขี่นกบินตามหากัตแพ็คเนี่ยคิดว่ากัตกับเขาเนี่ยคงจะหลงทางกันนะฮะแต่ว่าแพ็คก็แปลกใจว่ามันมีทางเส้นเดียวทำไมถึงจะหลงทางกันได้ ในขณะที่แพ็คกำลังสับสนอยู่นั้นเนี่ยกัตก็โผล่มา แต่การโผล่มาของกัตเนี่ยมันเต็มไปด้วยร่างกายที่บาดเจ็บมีแต่บาดแผล แพ็คก็ดีใจนะครับที่เจอกัตแต่ก็แปลกใจว่าเวลาเจอกับกัตทีไรเนี่ยกัตต้องบาดเจ็บเสมอเลย แพ็คก็บินสำรวจรอบๆตัวกัตเพื่อดูอาการของกัตแต่กัตเนี่ยกลับไม่ชอบใจแพ็คแล้วก็จับปีกแพ็คเนี่ยทิ้งลงไปในบ่อน้ำเล็กๆกลางทาง แล้วก็บอกกับแพ็คว่าตัวเองเนี่ยไม่ชอบสัตว์เลี้ยงไม่ชอบเอลฟ์แพ็คก็ถามว่าทำไมถึงไม่ชอบ กัตก็ตอบว่าไม่ชอบคนอ่อนแอ พวกอ่อนแอแบบแพ็คเนี่ยเห็นแล้วหงุดหงิด พระเอกของเรานะพอด่าแพ็คเสร็จแล้วก็เดินจากไปทิ้งให้แพ็คไล่ตะโกนด่าตามหลังไปอย่างไม่ใยดีสักเท่าไหร่นะ ในระหว่างทางนั้นเองนะฮะ ก็ได้มีฝนเนี่ยตกลงมาห่าใหญ่เลย กัตก็เดินตากฝนอยู่ แต่ในระหว่างนั้นเองก็ได้มีรถม้าของนักบวชสองพ่อลูก ขี่ไล่หลังมา นักบวชคนพ่อเนี่ยนะฮะเรียกว่านักบวชแล้วกันเนาะ เพราะว่าคนลูกเขายังไม่ได้บวช นักบวชก็ได้เชิญกัตขึ้นมาบนรถ แต่กัตเนี่ยปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่าตัวเองเนี่ยไม่ชอบนักบวชไม่ชอบพระ แต่นักบวชก็ยังเชิญชวนกัตต่อไป เขาเป็นนักบวชนะครับ เขาจะมีจิตใจที่เมตตานะครับ กัตก็บอกกับนักบวชว่าที่ตนเองอ่ะบอกไปแบบนั้นเนี่ยก็เพื่อตัวท่านเองนะ เพราะว่าตัวของเขาเนี่ยมีวิญญาณร้ายเนี่ยคอยติดตามอยู่ตลอดเวลา นักบวชเนี่ยก็ไม่ได้คิดจริงจังกับคำพูดของกัตมากเพราะว่าคิดว่ากัตเนี่ย คงน่าจะเกรงใจ มากกว่าที่จะเอาเรื่องแบบนี้มาพูดหลอกกันก็เลยบอกกัตไปว่าตัวเขาเนี่ยก็มีพระเจ้าเป็นที่พึ่งอยู่แล้วและตัวเขาเองก็มีวิญญาณเช่นกันแต่เป็นวิญญาณแห่งโชคลาภ แน่นอนครับวิญญาณที่นักบวชกล่าวถึงก็คือแพ็คนั่นเองนะฮะแพ็คก็โผล่มา แต่ก็น่าแปลกนะฮะแพ็คเป็นภูตภูตก็ยังกลัวฝนอีกเหรอ <laughs> นักบวชก็เชิญกัตขึ้นอีกครั้งนะครับกัตก็คิดในใจว่าไม่เป็นไรนะคนอื่นจะเป็นยังไงก็ช่างเพราะเราก็ไม่สนอยู่แล้ว พระเอกของเราเขา no สน no care อยู่แล้วนะครับพระเอกเขาคิดในใจนะฮะแต่บายสีเนี่ยบอกให้ฟัง ในระหว่างที่ขึ้นรถม้าเนี่ยกัตก็ได้หันหลังไปมองในป่า เพราะว่ากัตเนี่ยรู้สึกเจ็บที่รอยตีตรา กัตก็ได้พบกับสายตาของเหล่าภูตผีวิญญาณร้ายเนี่ยที่จ้องเล่นงานเขาอยู่เต็มป่าเลยทีเดียว นะครับเดี๋ยวบายสีขออธิบาย เอ่อเรื่องของรอยตีตาสักพอสังเขปนะครับว่ารอยตีตาเนี่ย ถ้าเป็นภูตผีวิญญาณทั่วไปเนี่ยในจำนวนไม่มากหรือเป็นภูตผีวิญญาณ ที่ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเนี่ยรอยตีตาเนี่ยจะมีปฏิกิริยาแค่เล็กน้อยอย่างเช่นเจ็บ หรือเลือดซึมซิบๆอะไรพวกนี้นะครับแต่ถ้าเป็นพวกสาวกหรือกลุ่มวิญญาณที่มีพลังมากๆปฏิกิริยาของรอยตีตาเนี่ยก็จะมากขึ้นตามไปด้วยเช่นกันนะครับ อ่าเรามาดูรถม้าต่อนะครับแพ็คนะครับที่ยังงอนงอนกัดอยู่เมื่อกี้เพราะว่ากัดเนี่ยไล่แพ็ค แล้วก็ด่าแพ็คว่าเป็นแมลงแล้วก็ทิ้งแพ็คใส่น้ำเนี่ย ยังงอนก่อนหน้านี้เนี่ย ตอนนี้มาถึงที่ของแพ็คแล้วนะฮะเพราะว่าแพ็คเนี่ยมาก่อนแพ็คก็เลยวางก้ามว่าฉันเนี่ยมาก่อน นะครับแน่นอนแล้วครับพระเอกของเราก็ไม่สนใจอยู่แล้วจะพูดอะไรก็พูดไป ในระหว่างสงครามเล็กๆระหว่างแพ็คกับกัตอยู่นั้นเนี่ยลูกสาวของนักบวชก็ได้เดินเข้ามานะครับแล้วก็ได้นำเหล้าองุ่นมาให้กัตเด็กสาวคนนี้ได้ถามถึงสาเหตุของบาดแผลบนตัวกัต กัตก็ได้ตอบเหมือนเดิมครับบอกว่าเขาเนี่ย มี วิญญาณร้ายคอยติดตามเล่นงานตัวเขาอยู่ตลอดเวลา เด็กสาวฟังก็สนใจนะฮะแต่นักบวชเนี่ยเกรงว่าเรื่องเล่าของกัตเนี่ยจะทำให้ลูกสาวกลัว ก็เลยตัดบทไปแล้วก็ถามเรื่องของดาบว่านั่นน่ะคือดาบเหรอ ท่านเนี่ยเป็นทหารรับจ้างใช่ไหม กัตก็ตอบว่าไม่เชิงก็ไม่เชิงว่าเป็นทหารรับจ้างหรอก นักบวชก็ได้กล่าวต่อไปว่าการใช้ดาบฆ่าคนเพื่อแลกเงินเนี่ยมันน่าภูมิใจนักหรือไง วันนี้เนี่ย อาจจะเป็นท่านที่ได้ฆ่าเขา วันหน้าอาจจะเป็นเราก็ได้ กัตได้ฟังกัตก็เลยตอบว่าก็แบบนี้แหละถึงไม่ชอบนักบวช นักบวชก็ยิ้มนะครับแล้วก็ได้กล่าวต่อไปว่าตัวเขาเองเนี่ยมีหลานอยู่คนนึง ออกจากบ้านไปบอกว่าจะไปแสวงหาโชคด้วยฝีมือดาบของตัวเอง แต่แล้วเขาก็ตายในสนามรบเมื่อห้าปีก่อนในฐานะทหารไร้ชื่อ นี่ถ้าเขายังอยู่ป่านนี้เขาก็คงจะมีครอบครัวที่อบอุ่นไปแล้ว กัดฟังแบบนี้ก็เลยตอบนักบวชไปว่าดีแล้ว คนบนรถได้ฟังก็แปลกใจกับคำพูดของกัด กัดก็บอกต่อไปว่าถึงอย่างไรเนี่ย ถึงเขาจะตายเนี่ยแต่เขาก็ทำในสิ่งที่เขาอยากจะทำก่อนตายไม่ใช่เหรอ เขาต้องมีความสุขแน่ๆแหละ ความสุขของคนเรามันไม่เหมือนกัน แล้วถ้าเกิดตายไปมันก็จบแค่นั้นไม่ต้องทนทุกข์กับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง คนอื่นอาจจะฟังแล้วงงๆแต่แพ็คเนี่ยเข้าใจถึงความคิดของกัตแล้วก็รู้ด้วยว่ากัตเนี่ยสิ่งที่กัตพูดเนี่ยกัตพูดเรื่องจริง กัตตัดบทไปโดยบอกว่าขอตัวไปนอนก่อนนะครับแล้วกัตก็นอนหลับไปอย่างเงียบๆโดยมีลูกสาวของนักบวชคอยดูแลอยู่ข้างๆแล้วก็นำผ้าห่มมาห่มให้กัต แพ็คเนี่ยมีความสามารถในการเข้าถึงความรู้สึกของคนได้ เห็นอย่างนี้ก็เลยขำแห้งๆนะกับโชคชะตาที่ทำให้สาวน้อยใส่ซื่อเนี่ย มีความรู้สึกดีๆให้กับคนที่ไม่ ไม่เห็นอกเห็นใจใครอย่างกัต กัตหลับไปแล้ว ในห้วงแห่งความฝัน กัตกำลังวิ่งหนีอะไรบางอย่างอย่างสุดชีวิต ช่องทางที่คับแคบ ผนังที่สูงชันหนทางที่ยาวไกล ในฝันแห่งนี้มันช่างไร้หนทางออกเสียจริงๆ กัตเหนื่อยกัตวิ่งหนีอย่างสุดกำลังและก็หยุดคิดอะไรบางอย่างแต่ทันใดนั้นเองรอยตีตาของกัตเนี่ยก็ได้บอกถึงภยันอันตรายบางอย่างที่กำลังคืดคามเข้ามาหาเขา และในทันทีนั้นกัตก็รู้สึกเจ็บที่เท้าอย่างแรง เท้าของเขาตอนนี้ ถูกขวากที่ทำเป็นเงี้ยงปักอยู่การถอนขวากที่มีเงี้ยงเนี่ยมันไม่ใช่ทำง่ายๆ บางสิ่งบางอย่างนั้นเข้าใกล้เข้ามาทุกทีทุกที ทางหนีของเขาตอนนี้ก็น้อยลงเช่นกัน เจ้าหนีไม่พ้นหรอก สิ่งนั้นเอ่ยออกมา กัตจะยิงเจ้าสิ่งนั้นด้วยปืนติดแขนกลของเขาแต่บัดนี้แขนกลของเขาได้หายไปแล้วและฉับพลันนั้นเจ้าสิ่งนั้นก็มาโผล่อยู่ตรงหน้าเขา กัตตกใจร้องสุดขีด ชึก กัตแทงปีศาจอินคิวบัสปีศาจแห่งความฝันที่กำลังกัดกินความฝันของเขาอยู่ แพ็คที่กำลังนอนหลับแต่แล้วก็ต้องสะดุ้ง เพราะมีอะไรบางอย่างทับบนตัวเขา เขาสะดุ้งตื่นแน่นอนแล้วครับเมื่อแพ็คเห็นอินคิวบัสก็โวยวายร้องลั่นไปตามระเบียบทำให้ทุกคนบนรถเนี่ยตกใจเด็กสาวก็ตื่นขึ้นมาด้วยแล้วเด็กสาวนั้นก็ ตกใจกับสิ่งที่ได้เห็นนักบวชก็เช่นกันครับ กัตก็เลยอธิบายว่านี่คืออินคิวบัสปีศาจแห่งความฝัน มันจะทำให้คนเนี่ยฝันร้ายแล้วกัดกินความหวาดกลัวเป็นอาหาร นักบวชเห็นกับตาเช่นนี้ก็เลยนึกถึงคำพูดของกัตที่เคยกล่าวไว้ว่าเขาเนี่ย มีภูตผีวิญญาณร้ายคอยติดตามรังควานเขาอยู่ แพ็คก็แปลกใจก็เลยถามกัตว่าทำไมไอ้ของแบบนี้อยู่ๆมันโผล่ขึ้นมาได้ กัตยิ้มแล้วก็เลยตอบ แพ็คไปว่า สิ่งนี้ไงเรียกพวกมันมา แล้วก็ให้ดูรอยตีตาทันใดนั่นเองรอยตีตาของกัตก็เตือนให้กัตรู้ถึงการมาของบางสิ่งบางอย่าง กัตลงมาจากรถม้าและกำชับทุกคนบนรถม้าว่าอย่าลงมาโดยเด็ดขาด อินคิวบัสเนี่ยเกิดจากเลือดของคนตายโหง แสดงว่าแถวนี้ต้องมีศพของคนตายหรือพวกโจรป่าถูกฆ่าหมกอยู่แถวๆนี้แน่ๆปกติวิญญาณเนี่ยจะทำอะไรคนเราไม่ได้แต่ถ้ามันสิงสู่คนที่ตายสิงสู่ซากศพโครงกระดูกนั่นแหละ เป็นของที่พวกมันจะชอบสิงสู่แล้วมาเล่นงานเรากัดบอก ระหว่างนั้นเอง ม้าที่ลากรถเนี่ยก็เกิดพยศฟืดฟาดขึ้นมานักบวชก็เลยลุกขึ้นมาจับสายสะพายและกระชากม้าให้อยู่นิ่งๆแต่ม้าก็ยังไม่ยอมหยุดนิ่ง ลูกสาวของนักบวชกลัวจะคุมม้าไม่ได้เลยลงมาจากรถเพื่อจับม้า กัตตะโกนบอกไล่เด็กสาวขึ้นไปบนรถ แต่ก็ไม่ทันซะแล้วครับเด็กสาวคนนั้นเนี่ยถูกหอกที่พุ่งมาจากใต้พื้นเนี่ยแทงทะลุลำตัว นักบวชตะโกนชื่อลูกสาวสุดเสียง ทันใดนั้นเอง โครงกระดูกของคนตายที่ถูกวิญญาณสิงสู่ก็ลุกขึ้นมาจากใต้พื้นดิน ทุกตัวต่างเดินตรงเข้ามาหากัต กัตฉุกคิดได้ว่าแถวเนี้ยน่าจะเป็นสนามรบเก่าเพราะโครงกระดูกต่างๆเนี่ยมีอาวุธหอกดาบติดตัวมาเกือบทุกทุกคนเลยกัตหันไปมองร่างไร้วิญญาณของเด็กสาว ทันทีนั้นเองโครงกระดูกก็พุ่งเข้าทำร้ายกัตทันที กัตปามีดบินใส่แต่แค่มีดบินไม่สามารถหยุดยั้งพวกมันได้ แพ็ครีบบินมาเตือนกัตว่าให้หนีไปเพราะว่าพวกมันเนี่ยตายแล้วตายแล้วจะฆ่าให้ตายอีกไม่ได้ กัตก็ไม่สนคำพูดของแพ็คหรอกครับ ก็ได้แต่บอกกับแพ็คบอกว่าถ้าอยากจะหนีก็ให้หนีไปเอง ตัวเขาไม่หนีแต่แพ็คก็ยังเป็นห่วงกัต และแพ็คก็บอกกัตว่าโครงกระดูกพวกนี้มีมากมายจนเกินไป อยู่ไปก็ตายเปล่ากัตแสยะยิ้มแล้วก็ตอบแพ็คกลับไปว่า เรื่องธรรมดามากๆแพ็คแปลกใจกับคำตอบของกัตนะครับ ทันทีนั่นเองเนี่ยฝูงผีก็ลุมเล่นงานกัตทันที ซากศพคนตายหรือจะมาสู้กับกัตได้นะครับกัตฟันเปี้ยงเดียวเนี่ยโครงกระดูกก็แตกแหลกเป็นชิ้นๆเลย กัตฟันโครงกระดูกผีเหล่านั้นเนี่ยอย่างว่องไวและก็ดูไม่มีทีท่าว่าโครงกระดูกเหล่านี้จะทำร้ายกัตได้เลย กัตยังคงฟันโครงกระดูกผีเหล่านั้นเนี่ยอย่างต่อเนื่องเมามันมากเลยนะครับ มีมากก็ไม่ใช่ปัญหา แพ็คก็นั่งอยู่บนรถดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆมองดูกัตลุมผีนะฮะอันนี้ไม่ใช่ผีลุมกัตนะครับแต่ทันใดนั่นเองเนี่ยแพ็คก็ต้องสะดุ้งสุดตัวเมื่อภายในรถเนี่ย มีเสียงโหยหวนของนักบวชร้องดังขึ้นแพ็ครีบบินเข้าไปดูทันทีนะครับ และแพ็คก็ต้องตกใจกับภาพที่เห็น แพ็คตะโกนเรียกกัตทันทีนะครับกัตที่กำลังต่อสู้ติดพันอยู่เนี่ยก็หันมามอง ภาพที่เห็นก็คือหัวของนักบวชเนี่ยอยู่ในมือของใครบางคน เด็กสาวคนนั้นนั่นเอง หล่อนยิ้มอย่างน่ากลัว แน่นอนละครับ ภูตผีเนี่ยจะสิงซากศพ สิ่งที่ไม่มีชีวิต หรือคนที่ไม่มีจิตใจมั่นคงเนี่ย เพื่อใช้ร่างกายนั้นน่ะทำร้ายเรา เด็กสาวคนนี้ก็เช่นกัน กัตตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น เด็กสาวทิ้งหัวของนักบวชแล้วเดินตรงเข้าไปหากัต ฝูงผีเนี่ยต่างโห่ร้องเขย่าขวัญ กัตยืนนิ่ง ในหัวของกัตตอนเนี้ยสับสน นึกถึงเด็กสาวที่อ่อนโยนคนเดิม แพ็คเห็นแบบนั้นนะก็เลยรีบเรียกเตือนสติกัต แต่ไม่ทันซะแล้วครับ ดาบในมือของเด็กสาวเนี่ยแทงเข้าไปที่ช่องท้องของกัต แต่เพียงแค่กัตตวัดดาบเนี่ย ร่างของเด็กสาวที่ถูกวิญญาณร้ายสิงสู่เนี่ยก็ขาดกระเด็นตามแรงดาบไปทันที เลือดกระเด็นไหลเป็นทางยาว ฝูงผีในร่างของโครงกระดูกเนี่ยต่างโห่ร้องขึ้นมาอีกครั้ง ตอนนี้เนี่ยทั้งแพ็คและกัตเนี่ยต่างตกตะลึงกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผีเข้าจู่โจมเล่นงานกัตอีกครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนี้เนี่ยสภาพจิตใจของกัตเนี่ยสับสน ทำให้เขาเนี่ยอาเจียนออกมา การฆ่าคนเนี่ยเป็นเรื่องง่าย แต่การฆ่าใจเป็นเรื่องยาก ตอนนี้กัตไม่ได้ต่อสู้กับแค่ภูตผีข้างนอกเท่านั้น เขายังต้องต่อสู้กับมโนธรรมภายในใจเขาอีกด้วย กัตยืนขึ้นอีกครั้ง แล้วก็พุ่งเข้าตะลุมบอนกับเหล่าภูตผีร้ายนั้นอีกครั้งหนึ่ง แดดออกแล้ว แพ็คมองดูกัตที่เหนื่อยล้าจากการต่อสู้ เมื่อมีแสงแดดเหล่าภูตผีร้ายก็ได้จากไป แพ็คบินเข้ามาหากัต กัตที่กำลังมองร่างของเด็กสาวที่เขาเป็นคนฟันเองกับมือ แพ็คปลอบใจกัตว่านี่ไม่ใช่ความผิดของกัตหรอก กัตได้ฟังคำพูดของแพ็คแล้วก็หัวเราะออกมาดังลั่น แล้วก็บอกว่า ก็ใช่อยู่แล้วมันไม่ใช่ความผิดของข้า เขาสองคนนี้เนี่ยไม่มีความสามารถในการปกป้องชีวิตตัวเอง คนที่แม้แต่ชีวิตตัวเองก็ยังรักษาเอาไว้ไม่ได้เนี่ยก็ไม่ต่างกับมดปลวกหรอก ถ้าข้ากลัวจะเหยียบมดข้าก็คงไม่กล้าเดิน กัตก็ตอบไปแบบนั้น แต่แพ็คเข้าใจความรู้สึกของกัตดี ตอนนี้ทั้งป่าราวกับมีชีวิต เสียงพูด เสียงตะโกน เสียงเขย่าขวัญ หมายเอาชีวิตของกัตเนี่ยดังมาทั่วป่า กัตยิ้มหัวเราะให้กับเสียงเหล่านั้น พร้อมกับยิงปืนจากมือกลของเขา ป่าเงียบลงอีกครั้งหนึ่ง กัตหันหลังเดินจากไป โดยไม่หันหลังกลับมามอง แพ็คมองดูกองซากศพโครงกระดูกเหล่านั้น ตอนนี้คำตอบนั้นแพ็คเข้าใจแล้วว่าทำไมทุกครั้งที่เจอกัตเขาจะมีบาดแผลติดตัวมาเสมอ จากนั้นแพ็คก็บินตามกัตไป กัตนักรบดำคนนั้น ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ อี พี สอง ยังไงก็อยากให้เพื่อนๆช่วยกด Subscribe ติดตามมีอะไรสงสัยข้องใจตรงไหนก็เข้ามาคอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ จะเข้าไปตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ